ท่องโลกนิทาน
อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันงานโรงเรียนแล้ว เราจะแต่งตัวยังไงกันดีนะ
อืม งั้นเราประดิษฐ์ชุดขึ้นมาเองดีไหม
ก็ดีนะ แต่ว่าเราจะใช้อะไรในการประดิษฐ์ชุดดีล่ะ
งั้นเราลองไปฟังจากนิทานเรื่องนี้กัน
นิทานเรื่อง ปาร์ตี้เหมียวเหมียว อีกสองสามวันจะมีงานเลี้ยงที่โรงเรียน ซึ่งเด็กๆช่วยกันตั้งชื่อว่า ปาร์ตี้เหมียวเหมียว เพราะทุกคนตกลงกันว่าจะแต่งตัวเลียนแบบแมว แคทกับครีม สองพี่น้องฝาแฝดทำหน้ากากแมว หนวดแมว และหางแมว จากเศษกระดาษสีและไหมพรมอย่างขมักเขม้นอยู่หลายวัน เช้าวันงาน ครีมกับแคทตื่นแต่เช้า แข่งกันเก็บที่นอนอย่างเรียบร้อย แปรงฟัน อาบน้ำ และสระผมจนสะอาดด้วยตัวเอง เก่งมากลูก คุณแม่ชม จากนั้นทั้งสองก็แต่งชุดแมวที่ทำด้วยกระดาษ แต่ที่โรงเรียน ครีมกับแคทได้เห็นเพื่อนๆสวมชุดแมวหลากหลายสีที่ตัดเย็บอย่างดี ครีมเลยชักไม่ค่อยมั่นใจ ฮี ชุดของพวกเธอทำด้วยกระดาษเหรอ จิ๊บ เด็กหญิงผู้สวมชุดแมวหรูหรา มีหางเป็นพวงยาวถาม เธอสวมหน้ากากแมวโรยด้วยกากเพชรด้วย แคทยักคิ้วให้ครีม ยังไงยังไง เธอก็ภูมิใจและมั่นใจในผลงานของตัวเอง วันนี้เราจะมีทั้งการแข่งขันพับกระดาษเป็นรูปสัตว์ต่างๆ ทั้งการระบายสีรูป และร้อยสร้อยด้วยลูกปัด ใครสนใจก็สมัครได้นะคะ คุณครูประกาศ ครีมชอบพับกระดาษ เธอจึงไปสมัครและพับกระดาษเป็นรูปสัตว์ได้หลายตัว แต่ก็แพ้เพราะมีเด็กคนอื่นพับได้มากกว่า แคทชอบร้อยลูกปัด เธอร้อยได้อย่างคล่องแคล่วจนเป็นผู้ชนะ ได้รางวัลเป็นเสื้อรูปแมวสีแดง แคทดีใจมากทีเดียว เย้เย้ชนะแล้ว แคทร้อง พลางกระโดดไปรอบๆ ดีใจด้วยนะแคท ครีมบอกกับแคท เมื่อการแข่งขันสิ้นสุดลง เด็กๆก็ไปล้างมือเพื่อมาร่วมกันรับประทานอาหารที่มีมากมาย รวมทั้งไอศครีมของโปรดของเด็กๆ ทั้งครีม แคท และจิ๊บนั่งอยู่ใกล้ๆกัน ระหว่างตักอาหาร ครีมทำไอศครีมช็อกโกแลตหกเปื้อนชุดแมวของจิ๊บ ไม่ยอมไม่ยอม จิ๊บร้องกรีดกรีดแล้วก็ร้องไห้เสียงดัง ครีมรีบขอโทษจิ๊บและเอาผ้าเช็ดหน้าเช็ดให้ แต่ท่าทางจิ๊บจะไม่หายโกรธ ฉันไม่ยกโทษให้ ฉันจะโกรธเธอตลอดไปเลย จิ๊บร้องตะโกน ทำเอาครีมหน้าเสีย ยกโทษให้เพื่อนเถอะค่ะจิ๊บ เพื่อนเขาไม่ได้ตั้งใจหรอก คุณครูบอกแล้วลูบหลังจิ๊บ พลางยิ้มปลอบใจครีม ครีมสบายใจขึ้นแล้วจึงชวนแคทไปเข้าห้องน้ำ แต่พอเดินออกมาจากห้องน้ำ ครีมก็เห็นหางแมวที่หลุดจากชุดของจิ๊บหล่นอยู่ที่ทางเดิน เด็กๆ คะ ขึ้นไปบนเวทีได้แล้วนะ ครูจะให้เดินอวดชุดแมวรอบๆเวทีกันหน่อย แล้วครูจะประกาศผลนะคะ คุณครูบอก แย่แล้ว คุณครูคะ หางหายไปแล้ว หางหายไป <laughs> จิ๊บร้องไห้เสียงดัง เพราะเพิ่งรู้ตัวว่าหางแมวหายไปจากชุดสวย ไม่หายหรอก เธอทำหลุดที่ห้องน้ำ อยู่นี่ไง ครีมถือหางนุ่มๆ วิ่งเข้าไปหาจิ๊บ ซึ่งหยุดร้องไห้ทันที พอคุณครูช่วยเย็บหางกลับเข้าที่ให้ จิ๊บก็ยิ้มได้อีกครั้ง ขอบใจมากนะครีม จิ๊บบอกแล้วยิ้มให้ครีม เด็กๆขึ้นไปเดินอวดชุดแมวบนเวทีกันอย่างสนุกสนาน พลางร้องเหมียวเหมียวไปด้วย และแล้วคุณครูก็ประกาศว่า ชุดแมวของครีมชนะเลิศ เพราะมีความคิดสร้างสรรค์ดี ครีมดีใจมาก และในวันนี้เด็กๆทุกคนในงานก็มีความสุขกันมาก
แบบนี้นี่เอง ถ้าอย่างนั้นเรามาประดิษฐ์ชุดจากเศษกระดาษและวัสดุเหลือใช้รอบๆตัวกันดีไหม
ดีเลย ฉันเห็นด้วย
งั้นเรามาช่วยกันนะ
โอเค
ท่องโลกนิทาน